โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับปอทีวีอีกแล้วครับ วันนี้ก็จะมาแจกเกมรถติดโปรครับนี่ครับ เป็นตัวเกม mod นะครับ mod EPK ครับคุณไม่ต้องไปแตกไฟล์อะไรให้มันมากครับ แค่คุณโหลดลิงก์ผมมาครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปครับก็จะเป็นตัวเกมรถติดโปรครับให้คุณถ้าคุณติดตั้งเสร็จให้คุณกดเข้าไปครับ โอเค มากันเลย เกมรถติดโปรครับ มันก็จะเป็น mod EPK ครับ มีถึงเพชรครับ ก็มีเงิน มีอะไรมากมายให้คุณซื้อครับ โอเคครับ ก็มากันเลยครับ เกมรถติดโปรครับ ใครอยากได้กดลิงก์ผมด้านล่างครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง น่าจะสนุกดีนะเนี่ย ดูก่อนดูก่อน โอเค โอ้มาซิงเกิลเราไม่คิดซิงเกิลที่ก็ชูสตาร์กันได้ก็ซิงเกิลหนึ่งเงินหนึ่งเงินบีดิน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 โอเคครับ มันก็จะเป็นตัว mod ครับ ให้คุณเลือกซื้อ ให้คุณเลือกจะซื้อรถอะไรคุณก็เลือกซื้อครับ มีรถหลายรถครับ เดี๋ยวผมจะทดลองเล่นให้ดูครับ มี mod ใหม่ครับ คือรถอะไรนะเป็นรถพวกแต่งครับ ก็เอารถนี้แล้วกัน โอเคครับให้คุณเลือกด่านไหนก็ได้ ผมก็จะด่านดวงจันทร์ก็ได้ครับ ให้คุณซื้อด่านไหนก็ได้ เริ่มเลย โอเคครับ ก็มากันเลยครับ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ เป็นไงครับรถผมซิ่งสปีดนะครับ ดูครับ จะยกล้อโอ้รถเกมรถติดโปรนะครับ ส่วนโอเค เป็นไงครับเกมรถติดโปร น่าจะสนุกไหมครับ ส่วนคุณก็อย่าลืมครับ กด Subscribe และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป ส่วนวันนี้ผมก็ขอกราบขอบคุณครับ โอเค บ๊ายบาย ช่วยกดติดตามด้วย